นี่นะตำแหน่งตรงทางเข้าแห่งใหม่นะฮะทุกคน
ความเจ้าหนูเต็งเลย เพราะกูนี่แล้วอะไรกันแล้วนะ ตัดฟางเข้าไป เดี๋ยวภารกิจนี้ให้ระหว่างกินข้าวแล้วมีภารกิจอีตัว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะตอนนี้ก็
เอาไปทำอะไรบนท่อ
นะมียูทูบเบอร์นะฮะมา
<laughs>
เรียกอะไรนะกำลังทำการนะครับ
ก็ไม่มีใครจะเอา
นำ
ข้าง
ปูนที่ผสมแล้วนะฮะไปโบกลงไปที่รอยต่อของท่อ
โบกโบก โบก อืม
นะฮะที่ ด้านหน้าลานองค์ปู่นั่นเองนะครับผมนะ
ใช่ใช่เลย
อันนี้เราทราบกันแล้วนะฮะผมไม่ได้เป็นความลับอะไรนะ
อืม ค่ะ
เราจะมีการทำทางเข้า
ทำทางเข้า
ลานองค์ปู่แห่งใหม่
ลานองค์ปู่โอ
นะครับผม
้
นี่นะอยู่ตรงนี้นี่ที่ ด้านข้างเป็น
อืม
ชาดัดรูปพญานาคนั่นเองนะทั้งสองจุดนะฮะนี่คือทางเข้าใหม่นะ
โอ้เปิดเผยแล้วเปิดเผยแล้ว
เปิดเผยแล้วนะครับผมนะครับ วันก่อนลุงพลก็เดินมาบอกพี่เสือนะฮะ
ใช่
ให้ย้ายนู่นย้ายนี่ออกตรงนี้จะเป็นทางเดินใหม่นะฮะ
ทางเดิน ที่จะเข้าไปเนาะ
ใช่ครับผมนะครับ
นี่นะคะ
นะพี่เสือตั้งกล้องอยู่ในร่มของพ่อฟื้นนะฮะเดี๋ยวพี่เสือจะนะไปกางร่มให้พ่อฟื้นก่อน น่าจะอยู่กัตนามัน
นี่นี่นี่
อย่ามอง ตะบะเกิด คิดดูนะลงทุนขนาดไหนนะเอาร่มกลางให้โทรศัพท์ แล้วเจ้าของ
ก็รักเรารักโทรศัพท์กว่าไงเสือ
แล้วเจ้าของใช้หมวกน้อยๆนะ
ใช่เรารักโทรศัพท์กว่าเราไง
รักโทรศัพท์กว่า FC อย่าลืมเข้าไปดูคลิปให้เด้อ
ช่วยดูคลิปดูไลฟ์ให้ด้วยนะคะ
แมนจะได้มีกำลังใจ
จะเป็นทางเข้า ตรงด้านฝั่งตรงนี้นะคะ ยาวเป็นแนวยาวไปเลยค่ะ
ฮะข้างในไหน ต้องลงไปด้วยบ่
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวแอนแฟมิลี่กับย่าชีจะมุดลงไป ย่าเขาบอกว่าต้องมุดไปแนวข้างในท่อด้วยนะ ไม่ เพราะสาวๆเป็นนางเงือกไงฝั่งนี้ก็นางเงือกแอนฝั่งโน้นก็นางเงือกเอ
เสือบอกว่าให้แอดแอนมุดลงไปฮะ
ใช่เป็นนางเงือกน้อย รุ่นนี้ ไม่มีขยับ
เออ เอามือเอามือ
เอาอะไรนะ ไม้ เอาไม้มากาด
ไม่มาพาด
มาพาดอ๋อเอาไม้มาพาด
ไอ้เอาใหญ่ขนาดไหน
มือเคยในกล่องเนาะมันจะอยู่บ้าง
เฮ้ย
ขนาดนี้ก็พอแล้วนะ แค่นี้แหละ
แค่นี้ก็อยู่แล้วเนาะ มันซึมลงไป โหแดดขนาดนี้แป๊บเดียวก็แห้งเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้ฝนจะตก
บอก ตกมาโลด
ตกมันก็แห้งแล้วฝน ใช่จะคู่ก่อนเนี่ย
ใส่เยอะเกินบอก
ใช่หกบ่
แปด
แปดกับหนึ่งหู
ข้นเกินนิดนึง
นี่ดิ ไงมันเป็นอย่างน้อยอันตราย
เอาตามนิ้วนี่ตามที่นิ้วนี่ เอานิ้วมือมาว่างฟ้าลงไปประมาณนั้นแหละ ดินได้ดินฟ้าแล้วก็ได้การเลยนะ
เขาไม่ได้รู้วะ
อัดเข้าไปในนี้อย่างนี้ดีแล้วกัน
เฮ็ดได้เราลองลงทางนี่เนาะ
นี่ไงเอาที่ถังลุงพันธุ์มาใส่รูนี้ลุงพันธุ์ นี่เพราะรูนี้มันใหญ่
นี่บ่ได้เดี๋ยวให้ลุงหวายอัดข้างๆก่อนหวายมันมีตีนมาบุ
เขาไม่ได้เอาไปประกวดตรงนู้น
จ้า เอาประกวดแล้วมีถ้วยรางวัลไหน
เดี๋ยว
ตรงนั้นนะต้องใช้แบบแห้งไหมพ่อ ที่ลุงพันธุ์มันจะแห้งแห้ง
กลางลงกลางไม่ได้ลง
ลมแดดเลย
ลงน้ำลงไปโอ้ย พ่อเราได้ลงมา
<laughs>
นะ
เหลืออยู่ผู้ถัง
สามคู่สี่คู่เลย
โอ้น่าจะพออยู่ด้วยทางนั้นน่ะ
เออพอ
เพราะไอ้ตรงนี้มันไม่ได้ห่าง
เอาเดี๋ยวระวังเอาน้ำผสมเด้อพอดีถ้าผสมไว้มันจะแข็งคือเก่า เอาน้ำในใส่ในนี่เลย
เราจะไปทำเล็กๆเอง
เออทำเล็กๆไว้ทำนะ
เนี่ยตรงนี้มันชิดชิดชิดอยู่แล้ว
ฝนตกมาว่าหนาสิ
รวมหมด
อะไรด้วยเลยน้องเขาต้องหาบัวได้มาปลูกเนี่ย
เออ
เนาะ
ได้การละ
<coughs> เอาบัว
ไม่มันจะหน้าฝนแล้วบัดเนาะ
ชมพู่เอาอยู่นะบัว
แม้นบัวสายธรรมดาน่ะ บัวสายบ้านเฮาเนี่ยแหละชมพูน่ะ
บัวสีแดง
ไอ้นั่นมันอร่อยเด้อะไรไหลบัวมันน่ะ
ครับ
โอ้โห ไปแกงกิน
มาแบ่งมาทางนี้หรือว่าจะเอาใหม่
เอาตัวใหม่เลย จังหวะไอ้กำลังนี่ละ
โอ้ สงสัยมัน
ลุงพันว่าเม็ดอะไรมันงอกเต็มเลย
สงสัยมันรูปมันนั่นรู้เนาะมันคือเฮ็ดเรียบใช่ป่ะ
นี่ ผักบุ้งบอกด้วยอะไร เนี่ยงอกเต็มเลยเนี่ย
สงสัยมันรูปมันนั่นดู
แม่นบ่
เออ
ธรรมดาแล้วเลย
เร็วๆๆพี่มา
เดี๋ยวว่ะ มาแล้วบอก เดี๋ยวได้ซ่อมตัวนี้ก่อน
เขาจะปูนลงไป
แดดแรงมากครับ เข้ากับค่อย ยึดบันไดครับ ท้องเสียก็เลยตากแดดแล้วจริงๆเลย เราไม่มาสักหน่อยมาเบิ่งอีกทีนึงโอ้โห ลุงวางกับลุงพันธุ์สุดยอดเลยพี่น้อง
โอ้เสียรูปคักแต่ดอก
ไม่ธรรมดา
เพราะจะทำอะไร
จะกลับไปนี่
เอาลุยลุยหมดพื้น
บอกกลับก็ได้
คันบ่กลางร่มมีกลางร่มมาเกิดเป็นคนละมิ่งมาบ่รู้
เติมน้ำไหม
เทเสโลด
เป็นผสมปูนผมยังบ่ละมิ่งเลยเนี่ย ถ้าไม่กลางร่มคือเสร็จครับแม้แต่กล้องก็ยังดับในที กล้องจะน็อกเอาเซลแล้วล่ะ ไม่เหลือแน่นอน
ต้องซื้อกล้องราคาแพง
โอ้บ่ไม่ต้องใช้แพงแพงก็ดับเหมือนเดิม
เดี๋ยวบอก
สู้3,000ไม่ได้หรอก
ดำแล้วก็เสียนั่นดำดับแล้ว
ยังไม่ได้เบิ่งเลย เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนอ่ะไปเบิ่งกล้องก่อนเด้อ ดับหมดแล้วบ่
ดับแล้วก็เปิดใหม่
นะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะตอนนี้นะครับ5ช่องนะฮะ เสือพาไปไทยบ้านนอกเด้อหมวดฟื้นเด้อลุงวางกกอกอดิซอนแฟมิลี่กำลังร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำการ นะครับนำปูนนะฮะมาโบกทับลงไปที่รอยต่อระหว่างท่อแต่ละท่อนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะมีทั้งหมด9รอยต่อนะครับผม นะครับท่อตรงนี้มีทำไมถึงจะมี เหตุผลที่มาที่ไปคุณลุงก็เคยได้เล่าให้ฟังนะฮะในช่องเสือพาไปเมื่อวันก่อนนะฮะว่า จะทำเป็นทางเข้าลานองค์ปู่นั่นเองนะครับผม
เอาเหลือ เข้ามองไหน เอาตามท่อนี่บ่
<laughs> เมื่อกี้ลุงพันธ์ไทยบ้านนอกว่าจะเข้าทางไหนเข้าตามท่อแม่นแล้วและ FC มาก็มุดท่อ <laughs> มุดท่อเข้าไปที่ลานองค์ปู่ ห้วยมันบ่แม่นจังสั้นทางเข้าก็คือด้านบนนะฮะที่เป็น ต้นชาดัดพญานาคสองข้างนี่แหละนะครับ ที่อยู่ข้างๆนะฮะจะเป็นนะเดี๋ยวเราก็จะถมดินนะฮะแล้วก็ทำทางเข้าลานองค์ปู่นะทุกคนนะครับ
เออเอาน้ำใส่ไว้
อากาศก็ร้อนระอุนะฮะจะเห็นว่าเราต้องกางร่มนะฮะนี่นะฮะกางร่มให้โทรศัพท์นะฮะแล้วก็กางร่มทำงานด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะ มันร้อนอีหลีร้อนยวกๆไปเลย นะก็อย่าลืมนะเข้ามารับชมพวกเรานะให้กำลังใจด้วยการนะดูคลิปนะให้ดูโฆษณานะเราจะได้มีรายได้เนาะนะครับผมแล้วก็ใช้เวลาอย่างน้อยก็นะ 3-4 นาทีก่อนนะฮะ บางท่านบอกดูให้ทุกคลิปนะแต่ว่าดูแค่นาทีเดียวจังซี่ก็มันก็บ่ได้ตังค์เด้อ FC เด้อนะครับดูก็ 3-4 นาทีก็ยังดีถ้าท่านไม่ค่อยมีเวลาดูจนจบนะครับผม
โอ้ต้องเบิ่งแบบนั้นบ่เสือ
อย่างน้อย3 นาทีนะครับ
โอ้ยสมพอบ่ได้ตังค์นำเขาจะเทื่อเนาะ เฮ็ดเช้าคลิปก็ได้200คือเก่า
<laughs>
<laughs>
นะฮะเดี๋ยวพี่เสือจะไป นะกางร่มให้พ่อฟื้นก่อนนะครับผมนะ
เอากด
FC ก็
เลื่อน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 ไปกล้องแล้วก็กดกล้องแล้วก็กดอยู่เนาะ
นะนั่งอยู่เงียบๆตรงนี้นะฮะ อย่าเสียงดังนะ
โอ้ไปเบิดละ ปลากินเบิดละ
ตอนนี้กล้องลุงพันธุ์ก็ดับไปที่เรียบร้อย
กล้องพานดับแล้ว
เดี๋ยวเอาไปใส่ในร่มก่อน เดี๋ยวใส่ในร่มก่อน ว่าตอนนี้กล้องลุงพันธุ์กลับมาใช้งานได้แล้วนะหลังจากที่เสกคาถาเป่ามนต์ลงไปนะครับผม
เพราะว่าอากาศมันร้อนใช่ไหม
<laughs> อากาศร้อน อากาศร้อนมากนะฮะ กล้องของลุงพันธุ์เมื่อกี้ดับไปต่อหน้าต่อตาท่านผู้ชมเลยนะครับผม
น็อกเอาเซียวเลยบ่
วูบเลย
เอาหันแล้ว
FC ก็งงอ้าวดูคลิปอยู่ดีๆทำไมหายไป จอดำไปได้อย่างไรนะเนื่องจากว่าร้อนระอุนั่นเองนะครับ
ลมเย็นๆนี่ใคร
มีลมอย่างนี้ก็พอใครแน่
ลมห้อนก็มี
<laughs> ลมแรง <laughs> ร่มกลับ ร่มก็เลยกลับทิศเลย <laughs> โอ้
โอ้โอ้
FC ดูลมมานะฮะดูสภาพร่มนะฮะนี่นะ <laughs> เป็นแบบนี้
ไปเลยเนาะ
โอ้ปีนเลยเหรอ
โอ้ย ว่าพอดีจ้ะเนาะ
กะมาคือเดี๋ยวเนาะ ไม่ต้องกะเอา
ได้มาก
ดีก็ผมมีแนวแก้
โอ้ยร่มปีนเลย
มันผมคือเก่า
เราจะซ่อมร่มยังไงดูสภาพร่มสิท่านผู้ชม โอ้ย
โอ้เหลืออีกคนหนึ่ง โอ้คนเหลือ คุ้มเลย บ่เฮาบ่ได้เฮ็ดทางในเด้ มีเฮ็ดอยู่บ่มุดน้ำเข้าไปบ่
อย่าลืมนะครับผมนะอุดหนุนสินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น TP Skin TP Coffee C Buckthorn Plus Beta Glucan TP Gogo เสื้อโปโลองค์ปู่ปริจิตเตียนองค์ปู่นะครับแล้วก็ใหม่ล่าสุดนะชิโครี่ shower gel เจลอาบน้ำที่หอมสดชื่นละมุนละไมด้วยสมุนไพรจากยุโรปนะครับ นะแล้วก็ นะสดๆร้อนๆนะที่ลุงไปถ่ายแบบนะเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ที่เกาะเสม็ดนั่นก็คือ TP Sunscreen นะครีมกันแดดนะฮะราคาเปิดตัว 599 บาทนะฮะ 0927947526
กลางขาไปพู กลางขาไปพู
นะหรือใครสะดวก add ไลน์นะครับ @TPSkinOfficial นะครับผมนะ
กลางขาไปสิ
สั่งซื้อกันเข้ามานะช่วยอุดหนุนสินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดเนาะนะครับผม
แล้ว
นี่นะฮะเมื่อ
ครับมายัง
นะทำการโบกปูนนะอัดปูนลงไปแล้วก็จะนะประมาณนี้นะฮะ
อัดเอาไป คักปานเถอะ
ทำถือ ให้หมอวางมาลูกเป็นคณะ
มาเอาตัวนี้หูนี่หูนี่ พ่อเราบอกฟังนะลุงวางแต่งเลยเด้อมึง
นี่นะตำแหน่งตรงทางเข้าแห่งใหม่นะฮะทุกคน
ไหน
ฟังเจ้าหนูแต่งเลย
ทางไหน
พ่อให้ลุงวางจัดการนะ
ทางก้นพี่บ่
เราเป็นคนแต่งเรามีอันนั้นนะ
นะอยู่ระหว่างชาดัก นะพญานาคนะฮะตรงนี้นั่นเองนะครับ
ตัวเขามาพี่วันนี้
เมื่อก่อนแปลงตรงนี้จะเป็น นะแปลงดอกสร้อยไก่เนาะนะครับผม
เฮ้ย เอาหูตัวนี้โอ้ เฮ้ย หูนี่แล้วอะไรกันแล้วนะ
โอ้รูนี่สบายแล้วรูนี่
ตัดฟางเข้าไป เดี๋ยวภารกิจนี้ให้ลุงหวานกินข้าวแล้วมีภารกิจอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็สิ
โอ้ยสามแผ่นนี่บ่ภารกิจต่อไป
โอเคแล้วนี่
มีฮอดสามแผ่น
เฮ้ยตัวนี้งานแรกได้ของหวานนี่ตัวนี้ อันนั้นเอาไว้ผ้าเพื่อนนะยิ่งสามแผ่นนะ